สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้าพี่น้องมาเมืองสาวพิกุลพ่ออีหยังอันนี้คือเห็ดประเทศอังกฤษเขาเอิ้นว่าเห็ดหงอนไก่หรือว่าเห็ดแม่ไก่เนาะค่ะพี่น้องค่ะหลายหลายเก็บเมื่อนี่สิได้เป็นสิบยี่สิบกิโลอยู่จ้าหลายคักหลายแน่ยังอ่อนๆอยู่เลยจ้าเมืองค่ะ เมืองสีสันเพิ่นน่ากินมากพี่น้องจ้าว่าแต่เห็ดหลินจือแต่บ่แม่นเห็ดหลินจือเด้อค่ะพี่น้องพุ่นนะ ออกไปทางพุ่นน้ำเนาะค่ะมึง อุ้ย ข้าเจ้าว่าให้เอาไปเฮ็ด chicken nugget หรือว่าเอาไปเฮ็ดซุปอะไรแบบนี้เนาะค่ะ ทางนี้ก็มีพี่น้องมึง อ่อนๆเนาะจ้ะ มึงสาวพิกุลสีบีให้มึงมึงจ้ะ ยังอ่อนๆอยู่เลย อ่อนยวบยวบมึงจ้ะ ป๊าด งามค่ะงามเนี่ยมึงทางล่างนี่โอ้ยไปไหมพี่น้อง มึงทางล่างนี่จ้ะทางล่างนี่ เพิ่นเกิดเป็นสั้นๆสั้นๆพุ่นนะพี่น้อง ไปทางพุ่นก็มีโอ้ย พาน้องหมามาย่างเนาะค่ะมาพ่อเพิ่นนี่ ยังอ่อนๆอยู่พี่น้อง ยังบ่ใหญ่สุดได้จ้ะเพิ่นสิใหญ่ไปเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะมึง ฟังเสียง กินได้นะคะกินได้เห็ดอันนี้เกิดอยู่ประเทศอังกฤษจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เกิดเป็นสั้นๆงามงาม ทางล่างนี่ก็มีพี่น้องทางล่างนี่ก็กำลังขึ้นเต็มเลยจ้ะพุ่นนะ มึงค่ะ ป๊าด มีผู้ใดกินเป็นบ่น้อค่ะมึงเป็นสั้นๆแบบนี้นะคะนี่ กินได้ประมาณสิบครัวเรือนพี่น้องนักเด้อนี่อย่าว่าบ่หนักสิบยี่สิบกิโลพุ่นเด้อจ้ะ มึงอัน อันใหม่เกิดอยู่ตรงกลาง มึงค่ะ อ่อนๆแบบนี้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเกิดในตอใหม่เด้อจ้ะโอ้โอ้โอ้ อันนี้สาวพิกุลบุกเข้ามานี่คือปลาบักตำแย่เด้อค่ะเอาไม้ตีเพิ่นลงแล้วสาวพิกุลกับเขามา เป็นยังไงจ้ะขอนไม้หลายหลายเพิ่นเกิดน้ำขอนไม้แบบนี้แหงแต่ออกมาแหงแต่เห็นหลายมันบ่จ้ะหลายคักหลายแน่เด้อจ้ะ เพิ่นนะ อึ๊บสาวพิกุลกับปีนขอนไม้ออกมาเดี๋ยวใส่เมืองบรรยากาศทางเขามาจ้ะ นี่จ้ะ <laughs> ทางเขามาเก่งว่าจ้ะ มื้อนี้แดดดีดีพี่น้อง ส่วนทางนี้เพิ่นก็ออกคือกันค่ะแต่ว่าเพิ่นเถาแล้วเนาะจ้ะทางนี้ เห็นป่ะจ้ะทางนี้ก็มีเยอะแยะเลยอุ้ยทางผุนยังอ่อนๆอยู่เนาะจ้ะ ขันเก็บรวมๆกันนี่โอ้ยได้หลายพี่น้อง บ่อยากสีเบาเลย อันนี้ที่เห็นเห็นนี่คือปลาบักตำแยนะคะพี่น้อง นี่แหละจ้ะออกมาทงมาทามาปลาเฮาก็เห็นเห็ดเห็นเหิดอะไร อู้สะอ่อนเดี๋ยวสิให้มึงก่อนมึงอีกก่อนเนาะค่ะก่อนจะไปเนาะจ้ะ นี่จ้ะเห็ดแม่ไก่หรือว่าเห็ดงอนไก่เนาะค่ะอยู่ประเทศอังกฤษนะจ้าเห็ดอันนี้ ผู้ใดกินเป็นก็มาเก็บเอาเด้อพี่น้องจ้าได้เป็นสิบยี่สิบโลพุ่นละสาวพิกุลนั่นมักมึงเนาะค่ะแต่ว่ากินบ่เป็นแต่ว่าเพิ่นอ่อนคักเด้อพี่น้องมึงอ่อนอ่อน อ่อนยวบยวบมึงนี่ให้มึงใกล้ๆจ้ะ เป็นสันๆสวยงามเนาะค่ะ อุ้ยถึกใจหลายพี่น้องสะออนเป็นหมูสาวพิกุลนะคะ ผู้ใดอยากกินมาเก็บเอานะคะจังใดคลิปนี้สาวพิกุลก็ขอลาไปก่อนเอามาฝากแค่นี้ละจ้าพี่น้องจ้าพ่อหอมปากหอมคอพอกันไหมคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ